เดี๋ยวเรามาดูต่อนะคะ เป็นคลิปที่ 3สำหรับบทเรื่องของการควบคุมนะคะคราวนี้การควบคุมอะค่ะนะคะถ้าเป็นเรื่องของการควบคุมนะทางการเงินเนี่ยเขาก็จะต้องมีการจัดทำบัญชีนะคะ ซึ่งบัญชีที่เขานิยมทำก็พวกงบดุล งบกำไรขาดทุน พวกนี้เกิดจากการที่เราได้ดำเนินการไปแล้ว แล้วเรามีการเอาพวกเอกสารใบเสร็จ ใบสั่งของส่งของอะไรพวกนี้ มาจัดทำในเรื่องของรายละเอียดทางบัญชี ตรงนี้ก็จะทำให้เห็นเป็นตัวเลขบวกลบคูณหารอะไรมาก็เราก็จะรู้ว่าเอ๊ะปรากฏว่าอีอันเนี้ยการทำงานเนี้ยขายสินค้าไปเนี่ยเฮ้ยมันกำไรหรือขาดทุนไอ้ซื้อมากกว่าขายหรือขายมากกว่าซื้ออะไรอย่างเงี้ยนะคะก็สามารถที่จะควบคุมได้ที่เป็นในรูปแบบของการเงินนะคะ การควบคุมทางงบประมาณนะงบประมาณตรงนี้จะนิยม คิดงบประมาณเอาไว้ก่อนนะคะก่อนที่จะลงมือปฏิบัติจริงนะคะก็เป็นเรื่องของการกำหนดหรือคาดการณ์การใช้ตัวเงินในทางปฏิบัติการแล้วก็ทางการเงินนะคะเพื่อให้เกิดสภาพคล่องในการใช้เงินนะคะเขาก็เรียกว่า งบประมาณนะคะตรงนี้ก็เพื่อที่จะเหมือนคล้ายๆคาดการณ์นะคะว่าเวลาที่เราจะดำเนินการการผลิตอะแต่ละครั้งเนี่ยนะคะเราต้องใช้เงินในเรื่องอะไรบ้างเช่นซื้อวัตถุดิบเท่าไหร่นะคะเราจะมีค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับคน กี่คนอย่างเงี้ยนะคะนะก็เป็นเรื่องของการประมาณการนะเพื่อที่จะให้การดำเนินงานของเราเนี่ยควบคุมนะคะให้งานมันใช้เงินเนี่ยนะคะในแต่ละเรื่องเนี่ยไม่เกินกว่าที่เรากำหนดหรือว่า ธุรกิจของเรามันไม่ขาดทุนตรงนี้นะคะเป็นไปตามที่เราต้องการนะ ส่วนการจัดการเรื่องของคุณภาพนะคะก็มีคุณภาพนะ ก็ใช้รูปแบบวิธีการต่างๆเช่นมีการประกันคุณภาพมีการพูดถึงเรื่องของวิธีการควบคุมนะคุณภาพว่าจะใช้อะไรอย่างเช่น บางโรงงานนะเขาก็มีการเอาพวกตราสัญลักษณ์คุณภาพเนี่ยนำมาสู่การควบคุมเช่นเฮ้ยโรงงานเนี้ยสิ่งแวดล้อมมันดีเขาก็จะได้ ISO 14000 ไปนะเพราะฉะนั้นไอ้ ISO เอ่ยนะคะ ไอ้เรื่องของ อะไร ตราสัญลักษณ์ต่างๆอะนะคะยกตัวอย่างเช่นอย.อย่างเงี้ยนะอย.ก็เป็นพวกเรื่องของกินเนาะอย.เอ่ยนะคะ ฮาลาลนะคะหรือจะเป็น GMP HACCP อันนี้ก็จะเป็นตราอย่างหนึ่งที่เขานำมาใช้ในการควบคุมนะส่วนใหญ่เป็นเรื่องของกระบวนการในการผลิตอาหารที่ดีมีคุณภาพ ถ้าสมมติอาหารไหนอะ มีอย.เฮ้ยมันก็กินได้นะแต่ถ้าอาหารไหนไม่มีอย.หรืออย.ปลอมเนี่ยดูแล้วมันก็ไม่ควรจะน่ากินละนะคะแล้วยิ่งถ้าเราต้องการจะส่งสินค้าเนี่ยไปขายยังต่างประเทศ แน่นอนคุณก็ต้องพัฒนาสินค้าปรับคุณภาพของคุณเพื่อที่จะได้รับตรามาการันตียกตัวอย่างเช่น GMP HACCP นะถ้าสินค้าของเราเราอยากจะบ่งบอกให้คนที่นับถือศาสนาอิสลามรับประทานได้บริโภคได้เราก็ต้องเอาตราที่เรียกว่าฮาลาลมา พวกตราพวกนี้กว่าจะได้มาก็จะต้องปฏิบัติไปตามขั้นตอนของคุณภาพทั้งนั้นเลยค่ะนะคะตรงนี้เราก็ต้องดูว่าเรามุ่งหวังในผลิตภัณฑ์ของเราอยากจะมุ่งมาตรฐานประเด็นใดเรื่องใดเนาะ คราวนี้มาดูลักษณะของคุณภาพนะคะสำหรับคุณภาพนะก็เป็นสิ่งที่เราคาดหวังไว้นะคะว่าอยากจะเสนอคุณค่าอะไรให้กับลูกค้านะคะตรงนี้เราก็ต้องกำหนด คราวนี้ความสำคัญของคุณภาพส่งผลต่ออะไรด้วยส่งผลต่อชื่อเสียงของบริษัทนะส่งผลในเรื่องของความรับผิดชอบนะในตัวของสินค้าแล้วก็ เราอาจจะนำไปสู่การวางแผนที่จะประยุกต์ให้ว่าผลิตภัณฑ์ของเราเนี่ย ไปแข่งในตลาดต่างประเทศได้นะคะนี่ก็เป็นสิ่งที่สำคัญที่เราให้ความสำคัญกับการพัฒนามาตรฐานนะคุณภาพของผลิตภัณฑ์เนาะ คราวนี้ค่ะนะคะก็มาดูเรื่องของมิตินะคุณภาพต่างๆนะคะก็จริงๆแล้วถ้าเราพูดถึงคุณภาพเนี่ยมันกว้างมากเลยนะเพราะฉะนั้นสมมติอาจารย์ยกตัวอย่างเนี่ยเครื่องดูดฝุ่น มันก็น่าจะใกล้ตัวเนาะเครื่องดูดฝุ่นสมมติเป็นเครื่องดูดฝุ่นเนี่ยอาจารย์ให้พวกเราลองคิดนะว่าเครื่องดูดฝุ่นในความคิดของคุณแต่ละคนที่ว่า มันมีคุณภาพอ่ะ เครื่องดูดฝุ่นควรจะเป็นอย่างไรใช่ไหม ถ้าหนูนั่งดูกับเพื่อนๆข้างๆอ่ะหนูลองคิดแล้วอย่าเพิ่งบอกนะแล้วก็ลองถามซิว่าเฮ้ยเครื่องดูดฝุ่นเธอเนี่ยถ้าเธอคิดว่าเครื่องดูดฝุ่นที่มีคุณภาพจะต้องมียังไงเป็นยังไง นะบางคนก็แตกต่างกันบางคนก็เหมือนกันใช่ไหมก็ไม่ได้เหมือนกันแทบจะทุกคนใช่ไหมบางคนก็บอกถ้าเครื่องดูดฝุ่นที่มีคุณภาพเนี่ยฉันว่ามันจะต้อง เฮ้ยมันต้องทนอ่ะ นะต้องทนนี่คือคุณภาพเลยนะคือ ขนเข็นมันขึ้นบันไดแล้วพอมันตกบันไดจากชั้น1มาชั้น2นะพอตกเสร็จปุ๊บอุ้ยตายแล้วเสียบปลั๊กใหม่เปิดสวิตช์อ้าวยังใช้ได้อยู่เฮ้ยมันทนว่ะในคุณภาพนะ2ดูดได้ทุกพื้นสภาพผิว พื้นปูนได้พื้นพรมได้ดูดน้ำได้ดูดพื้นยางได้เฮ้ยมันทำงานได้หลายฟังก์ชันอันนี้แสดงว่าเป็นคุณภาพนะคะแล้วก็บางคนอาจจะคิดว่าเฮ้ยคุณภาพของฉันมันน่าจะแบบยังไงอะ คือถอดหัวนิดนึง นะเปลี่ยนหัวตรงนี้หนูเคยเห็นไหมว่าสมมติถ้าไปดูดพื้นใส่หัวนี้เนี่ยถ้าไปดูดในที่แคบๆใส่อีกหัวนึงถ้าไปดูดแบบรถยนต์ก็เปลี่ยนหัวอะไรเงี้ยนะมีอุปกรณ์หลากหลายอันนี้ก็ถือว่าเป็นคุณภาพของความคิดของคนนั้นด้วยเหมือนกันนะเพราะฉะนั้นมิติของคุณภาพเนี่ยเราก็ต้องกำหนดไว้ว่าเราจะเสนออะไรนะคะ กับคุณค่าของผลิตภัณฑ์นะที่เราจะให้กับลูกค้าค่ะนะเช่นผลการปฏิบัติงานรูปร่างของเราสวยงามรูปทรงปราดเปรียวสีสันสวยงามนะหรือคุณภาพของเครื่องดูดฝุ่นเรา มันเล็กกระทัดรัดอะนะคะสามารถที่จะไปอิงแอบเก็บไว้ตรงไหนได้โดยที่แบบพอไม่ใช้งานแล้วก็ดูไม่รกสายตาเลยเนี่ยมันเก็บแอบสวยเชียอะไรเงี้ยนะคะก็เป็นเรื่องของรูปร่างเนาะความน่าเชื่อถืออันนี้ก็เป็นตราสินค้าเห็นไหมมาตรฐานเหมือนกันนะคะ ผลิตภัณฑ์ยี่ห้อเดียวกันตราแบบเดียวกันเป็นเครื่องใช้ไฟฟ้าเนี่ยก็ถือว่ามาตรฐานเหมือนกันนี้ก็ถือว่าเฮ้ยอย่างสมมติเราจะใช้เครื่องใช้ไฟฟ้ายี่ห้อ ที่เป็นมาตรฐานสากลหน่อยซัมซุงเนี่ยซัมซุงก็มีโอ้โหเยอะแยะเลยมีทั้งแอร์ เครื่องซักผ้า นะคะหม้อหุงข้าวมีป่ะมือถือ นะคะมีตู้เย็น เนี่ยนะคะ แต่ละผลิตภัณฑ์ของเขาเนี่ยในแบรนด์เดียวกันเนี่ย ก็มีชื่อเสียงอะนะนี่ก็ถือว่าเป็นมาตรฐานนะคะของผลิตภัณฑ์นะในแบรนด์ที่เป็นซัมซุงคนก็จะเชื่อถือว่าเฮ้ยมันโอเคอะนะมันมีชื่อเสียงอะไรเงี้ยนะคะก็เป็นข้อที่4ความทนทานใช่ไหมความสามารถในการให้บริการตรงนี้อาจจะเป็นเรื่องของการบริการหลังการขายฉันซื้อไปแล้วแล้วมันเกิดเสียเกิดอะไรก็โทรมาได้ช่างส่งตรงไปซ่อมถึงบ้านรวดเร็วด้วยนี่ก็เป็นสิ่งที่เราจะมอบคุณค่าให้กับลูกค้านะคะ มีความสวยงามนะคะหรือคุณค่าที่มันมองเห็นได้ยกตัวอย่างเช่นเราซื้อผลิตภัณฑ์มาพอใช้เสร็จแล้วเนี่ยอีตัวบรรจุภัณฑ์เราแปลงไปใช้ประโยชน์อย่างอื่นได้อีกด้วย เห็นไหมยกตัวอย่างมันมีอันนั้นค่ะกระปุกที่ใส่ผงซักฟอกเป็นกระปุกเลยมีหูหิ้วนะคะพอซื้อไปอุ้ยตายกระปุกสวยมีฝาปิดปิ๊บปั๊บปิ๊บปั๊บฝาฟิบฝาฟิบอะ พอใช้เสร็จเราก็สามารถเอากระปุกนั้นนะไปใส่แบบเป็นของใช้กรุบกริบนะหรือว่าเอาไปใส่พวกกิ๊บมัดผมยางมัดผมเอาไปใส่อะไรอย่างเงี้ยนี่ก็คือเป็นคุณภาพที่เรามองได้เห็นว่ามันยังใช้ประโยชน์ได้อีกอะค่ะนะคะตรงนี้ก็เป็นเรื่องมิติที่เราจะต้องคิดสร้างสรรค์นะคะเพื่อพัฒนาในผลิตภัณฑ์ของเรา คราวนี้เรามาดูลักษณะของการบริหารจัดการนะคะคุณภาพในรูปแบบจริงๆแล้วมันก็มีเทคนิคหลายรูปแบบนะคะในหนังสือของเราก็เอามาเพียงไม่กี่รูปแบบเนาะนะคะอย่างเช่นรูปแบบที่1เลยก็คือ TQM นะ TQM ภาษาอังกฤษมาจาก Total Quality Management เป็นเรื่องของการที่เราจะควบคุมนะแล้วก็เน้นเลยว่าควบคุมโดยรวม คือถ้าองค์การไหนใช้ TQM แสดงว่ากระบวนการในการบริหารงานของเขาเขาดูแล้วว่าเขาควบคุมโดยรวมเลย นะเขาควบคุมโดยรวมเลยนะคะว่าทุกองค์ประกอบที่เข้ามาสู่กระบวนการในการผลิตจนกระทั่งเป็นผลิตภัณฑ์จนถึงมือลูกค้าเนี่ยเขา ควบคุมคุณภาพมาแล้วในทุกๆขั้นตอนอะไรเงี้ยนะนั้นหลักการค่ะของเขานะคะที่เขาจะมาควบคุมใน TQM เนี่ยนะคะก็คือจะต้องมีการปรับปรุงอย่างต่อเนื่องนะคะจะต้องมีการ กระตุ้นนะคะหรือว่า กระตุ้นให้พนักงานเข้ามามีส่วนร่วมนะคะแล้วก็มีการกำหนดมาตรฐานนะคะที่ ที่ดีนะคะแล้วก็มีเรื่องของระบบการส่งสินค้านะคะแบบทันเวลาพอดีนะตรงนี้ก็จะเป็นเรื่องของ just in time นะคะก็คือเราจะไม่ผลิตไว้ก่อนเพราะการผลิตไว้ก่อนเนี่ยเราก็ไม่รู้ลูกค้าจะซื้อเมื่อไหร่แล้วเมื่อใดเราเก็บไว้นานเนี่ยกว่าลูกค้าจะมาใช้เอามันก็เสื่อมสภาพเพราะฉะนั้นเราจะผลิตแล้วจะกำหนดผลิตให้ทันเลยว่าลูกค้าต้องการเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งเสร็จปั๊บส่งตรงเลยลูกค้าก็จะได้ ผลิตภัณฑ์หรืออะไรสิ่งของที่มันใหม่อ่ะพร้อมใช้แล้วมันก็จะดูดีตรงนี้เขาเรียกเป็นลักษณะของ just in time ระบบผลิตทันเวลาพอดีในตามที่ลูกค้าต้องการนะคะนะ คราวนี้นะคะมาในส่วนของเทคนิค ทาคุชิ สำหรับเทคนิคทาคุชิเนี่ยมันก็จะเป็นคือชื่อมันก็บอกนะคะว่าเป็นเทคนิคที่รับมาจากญี่ปุ่นนะคะก็คือเป็นเทคนิคที่เขาจะควบคุมนะคะในการผลิตเพื่อไม่ให้เกิดผลของเสียนะคะ ในระหว่างการผลิตมีการควบคุมนะมีการกำหนดรูปแบบนะคะในการผลิตนะคะแล้วก็ผลิตอย่างไรให้เกิดความเหมาะสมถูกต้องแล้วก็ได้ตามคุณภาพนะคะนี่ก็เป็นวิธีการที่เขาจะส่งมอบ ผลิตภัณฑ์นะคะเพื่อให้เกิดคุณภาพนะแล้วก็ เรื่องของการใช้เครื่องมือต่างๆลูกค้าจะต้องไม่ใช่ลูกค้าพนักงานจะต้องมีความรู้นะคะในการใช้เครื่องมือแล้วก็นำเครื่องมือไปใช้ในกระบวนการที่มันถูกต้องแล้วก็เหมาะสมนะคะไม่ใช่แบบเอาเครื่องมือไปใช้ผิดๆมันก็จะส่งผลให้ ผลิตผลนะคะหรือว่า ผลลัพธ์เนี่ยมันเสร็จไม่ได้ตามที่เราคาดหวังนะคะอ่ะคราวนี้ขั้นตอนนะคะของการบริหารคุณภาพโดยรวมนะคะก็อันนี้เราจะฝากให้พวกเราลองไปอ่านดูเพราะว่าแต่ละอันนี้ก็เยอะมันเป็นเรื่องของบัญญัติหรือหลักการในการบริหารคุณภาพโดยรวมแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นแล้วเนี่ยนะคะวิธีการนี้จะเป็นเรื่องของการที่เขาจะเน้นสร้าง ผลิตภัณฑ์นะคะโดยตอบสนองความต้องการของลูกค้าเป็นหลักเลย เช่นก่อนที่จะผลิตสินค้าอะไรก็แล้วแต่เขาก็ต้องมีการออกสำรวจนะคะมีการติดตามความต้องการนะคะว่าลูกค้าต้องการอะไร แล้วก็2ค่ะเขาจะต้องกระตุ้นให้พนักงานมันมีส่วนร่วมนะเพราะว่าเขาถือว่าพนักงานเนี่ยใกล้ชิดกับลูกค้ามากที่สุดเพราะฉะนั้นตัวของพนักงานจะรู้เลยว่าพนักงาน ว่าลูกค้าเนี่ยชอบไม่ชอบผลิตภัณฑ์หรือการบริการของเราอย่างไรเขาก็จะสามารถที่จะแสดงความคิดเห็นได้อันนี้เราก็ต้องให้ความสำคัญแล้วก็รับฟังนะคะแล้วก็ตรงนี้นะคะเป็นสิ่งที่สำคัญแล้วก็สิ่งที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งนั่นก็คือจะต้องมีการติดตามตรวจสอบประเมินผลอย่างต่อเนื่อง นะคะอย่างต่อเนื่องเลยนะคะ พัฒนาแล้วก็ยังต้องมีไปพัฒนาอีกนะคะอย่างอันนี้อาจารย์ฝากจะมีอีกเรื่องหนึ่งนะคะตรงนี้อาจารย์ขอเพิ่ม จริงๆแล้วเรื่องของ PERT CPM นะคะที่เป็นหัวข้อที่3เนี่ยอาจารย์ว่ามันก็ จริงๆมันต้องพูดเยอะเลยนะแต่อาจารย์จะขอลงนิดนึงกันละกันถามว่าออกข้อสอบไหมแตะสักข้อหนึ่งก็แล้วกันนะคะเอาถึงข้อนี้พอแล้วเพราะว่าถ้าเป็นเรื่องของการวิเคราะห์โครงข่ายมันต้องมีการมาฝึกเขียนนะมาฝึกเขียนเพราะฉะนั้นไอ้นอกนั้นก็ตัดทิ้งกันละกันนะเอาถึงแค่ว่า PDCA แผนภูมิ Gantt chart แล้วก็การวางแผนโครงการด้วย PERT แล้วก็ CPM นะคะแล้วเดี๋ยวหนูจะมาเจอเรื่องของ PERT และ CPM กับอาจารย์อเนี่ยอีกทีนึงตอนอยู่ปี4นะคะตอนอยู่ปี4อย่าลืมล่ะเดี๋ยวอาจารย์จะถามว่าเฮ้ยเคยได้ยิน PERT CPM มาก่อนหรือเปล่าเนี่ยนะถ้าใครไม่เคยได้ยินจะได้หักเลยจากจะได้ A บวกได้เป็น A ธรรมดา A ลบไม่มีนะคะมี A อย่างเดียว เพราะฉะนั้นเดี๋ยว PERT CPM อาจารย์จะไปสอนเองตอนปี4นะคะอันนี้เอาให้รู้พอแตะออก1ข้อพอละ แต่สิ่งที่หนูจะต้องรู้นะคะก็คือ PDCA อันใหญ่เลย PDCA เป็นกระบวนการที่เขาเรียกว่าเป็นวงล้อแห่งคุณภาพ นะเป็นวงล้อแห่งคุณภาพโอ๊ย หนังสือตำรับตำราจะเรียก PDCA เนี่ยหลายชื่อมากวงล้อแห่งคุณภาพวงจรแห่งคุณภาพวงจร PDCA เนี่ย3ชื่อเนี้ยที่เป็นชื่อที่เราเห็นกันทั่วไป อาจจะมีชื่อแปลกๆแต่เขาบอกว่ามันคือ PDCA นะคะ ทำไมถึงหลายชื่อเพราะว่า เขามองว่าไอ้ PDCA เป็นเหมือนวงจรวงล้อนะเพราะฉะนั้นบางตำรับตำราก็เลยเรียกว่าเป็นวงล้อไง นะวงล้อแห่งคุณภาพนะคะก็ประกอบไปด้วยตัว P ตัว D ตัว C แล้วก็ตัว A ตัว P มาจาก planning ตัว D มาจาก doing ดูนะตัว P มาจาก plan ตัว D มาจาก do ตัว C มาจากอะไร check ตรวจสอบนะตัว A มาจากตัว act action นะคะ PDCA เนี่ยนะเขาให้มองว่ามันเป็นเหมือนวงล้อแล้วยิ่งวงล้อเนี่ยมันหมุนติ้วติ้วติ้วไปเท่าไหร่แสดงว่าวงล้อเนี่ยมันยิ่งหมุนกลับทบทวนไปเรื่อยๆมันก็ยิ่งดีไง แล้วเรียกเป็นวงล้อ บางตำรับตำราก็เรียกว่าเป็นวงจร นะอ่ะก็เป็นเรื่องของการ ทำงานนะคะที่ถ้าองค์การไหนใช้ PDCA มานั่นหมายความว่าเขามีการปรับปรุงอยู่อย่างต่อเนื่องอย่างไม่หยุดยั้งด้วยนะแน่นอนประสิทธิภาพมันก็เกิดนะคะ อ่ะตัวหนูก็ไปดูความหมายนะคะว่าตัว PDCA เนี่ยเป็นยังไงอะไรเงี้ยนะคะ อย่างตัว P เนี่ยก็ต้องแผนนะต้องวางแผนนะคะมีการวางแผนให้ดีนะคะส่วนตัว D นะก็คือตรวจสอบตัวดู ทำนะลงมือทำและตัว C เนี่ยนะคือตรวจสอบเช็คใช่ไหมคะพอตรวจสอบแล้วเฮ้ยมันทำไปแล้วแล้วมันไม่ใช่อะตามแผนเนี่ยมันก็ต้องมี act กันใหม่คือเอามาปรับปรุงแล้วก็แก้ไข พอแก้ไขแล้วเราก็เอาไปวางแผนใหม่เนี่ยมันถึงเรียกว่าเป็นวงล้อ ส่วน Gantt chart เนี่ยนะคะมันจะเป็นชาร์ตนะคะหรือเป็นตารางก็ได้ที่แสดงให้เห็นถึงกระบวนการในการทำงานตั้งแต่กระบวนการแรกจนกระทั่งกระบวนการสุดท้ายนะคะแล้วก็ในแต่ละกระบวนการเนี่ยเรารับรู้ได้จากแผนภูมิเนี้ยนะคะนั่นก็คือในเรื่องของงานเนี้ยจะเริ่มลงมือทำณวันเวลาใด และเสร็จเมื่อไหร่ และใน Gantt chart ยังจะบอกว่าเมื่อทำงานขั้นตอนที่1เสร็จแล้วเราจะสามารถเริ่มขั้นตอนที่2ไปได้เมื่อไหร่พร้อมกันไหม นะหรือเริ่มต้นการทำงานเมื่อไหร่ แล้วงานตลอดทั้งโครงการเนี่ยตั้งแต่กระบวนการที่1จนกระทั่งกระบวนการสุดท้ายเนี่ยเสร็จสิ้นเดือนไหนเวลาไหนวันไหน เนี่ยค่ะนี่คือสิ่งที่ Gantt chart เขาบอกนะคะเราก็สามารถที่จะเอา Gantt chart เนี่ยมาติดตามควบคุมตรวจสอบนะคะแล้วก็ดูไปแต่ละกระบวนการหรือขั้นตอนได้นะคะว่าเฮ้ยงานจะต้องเสร็จแล้วนะก็ควบคุมให้เสร็จเป็นไปตามเวลาที่กำหนดถ้าไม่เสร็จเราก็ต้องรีบเร่งมือนะคะแล้วก็ไปกระชับรัดกุมให้กระบวนการขั้นต่อไปมันเสร็จเร็วขึ้นมันจะได้ไม่ส่งผลให้งานโครงการเรามันล่าช้าเกินกำหนดนี่คือแผนภูมิแกรนนะคะเดี๋ยวในหนังสือมีนะคะลองไปดูตัวอย่างว่าหน้าตาเป็นยังไงนะต่อมาดูเรื่องของการวางแผนโครงการด้วย PERT และก็ CPM สำหรับ PERT เนี่ยนะคะและ CPM เป็นเรื่องคู่กันนะคะเป็นโครงข่ายที่เราจะใช้ในการติดตามนะ งานนะคะตั้งแต่ ต้นนะคะตั้งแต่ลำดับงานแรกจนกระทั่งถึงลำดับงานขั้นตอนสุดท้ายอันนี้เราจะต้องวาดออกมาเป็นโครงข่ายเราเรียกว่า PERT นะคะกับ CPM เนี่ยนะคะจะ มันมาคู่กัน CPM เนี่ยเราก็ต้องมีการวาดโครงข่าย PERT ก่อนจึงจะคิด CPM ได้ คราวนี้ CPM กับ PERT แตกต่างกันตรงไหน PERT เราจะใช้ในการควบคุมในเรื่องของอะไรคะเวลานะกำหนดควบคุมเวลาในแต่ละขั้นตอนพยายามทำงานให้เสร็จตรงตามเวลาที่กำหนดเอาไว้ ส่วน CPM เนี่ยมันจะใช้ในการควบคุมเรื่องของค่าใช้จ่าย ไม่ให้ค่าใช้จ่ายหรือต้นทุนในการดำเนินงานเนี่ยมันเกินกว่างบประมาณที่กำหนดเอาไว้อันนี้ก็ฟังดีๆก็แล้วกันนะคะอ่ะโอเคนะคะเพราะฉะนั้นบทเรื่องของการควบคุมนะคะก็จะมีประมาณเนี้ยเนื้อหานะคะก็ละเอียดสุดนะคะเพราะฉะนั้นก็จะจบละ ครบละครบถ้วนเลยนะคะสำหรับรายวิชาของเรา นะก็มี60ข้อนะเป็นช้อย นะคะแล้วก็ อะไรล่ะ เป็นช้อยอย่างเดียวนะคะ สอบแบบ Google Form นะเป็น Google Form นะคะแล้วก็สอบวันพุธนะคะเพราะฉะนั้น เดี๋ยวมีงานหรือเปล่านะคะเดี๋ยวลองไปดูในไลน์กลุ่มของเราว่าจะมีมอบหมายงานเพิ่มไหมนะคะแล้วก็เสร็จส่งนะคะส่งให้เสร็จตรงตามเวลาที่กำหนดนะคะเพราะฉะนั้นสำหรับรายวิชาองค์การและการจัดการนะคะก็เพียงพอเท่านี้ปิดคอร์สเลยนะคะแล้วเดี๋ยวเราได้เจอกันอีกแน่ๆเลยนะคะอย่างน้อยๆ3วิชานะคะในตอนที่เราอยู่ปี3นะคะปี3เทอม1เทอม2แล้วก็ปี4เทอม1เนี่ยโอ้โหเจอกันแบบแทบติดเลยเพราะฉะนั้นวันนี้อาจารย์อาจจะยังจำหน้าใครไม่ค่อยได้เพราะว่าเนื่องจากสอนแบบใช้คลิปด้วยแล้วเราก็เจอผ่านซูมผ่านแอปพลิเคชันเนี่ยประมาณ2ครั้งเองมั้งเนาะนะคะ2ครั้งนะคะเพราะฉะนั้น เดี๋ยวเทอมต่อไปถ้าเราเจอกันอีกเทอมต่อไปเนี่ยฉันว่าเจอกันในห้องแล้วล่ะนะคะก็จะได้ทำความรู้จักกันมากกว่านี้นะคะเพราะฉะนั้น วันนี้ก็เท่านี้เนาะนะคะแล้วก็ ขอให้ได้เอกันทุกคนนะคะสำหรับวันนี้เท่านี้สวัสดีค่ะ